ดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม อ่ะวันนี้เอานกสามถิ่นมาฝากนะ เป็นถิ่นที่ว่า ผมคิดว่าใจมากนะครับผมใจมาก ก็คือใจมากนี่ก็เป็นจำพวกที่ว่า นกใจสู้ไวนกใจ ยังไงอะ โดนนกอื่นกดก็ ไม่สะทกสะท้านมันนะครับผมใจ เกร็งดังหินผา เปรียบเสมือนยังไงอะเปรียบเสมือนอ่านักรบอะไรแบบนั้นนะครับผมจิตใจ เข้มแข็งไม่ว่าจะมีอะไรมา กระทบกระทั่ง อ่า มันจะไม่เลิกสู้มันจะไม่ท้อถอย มันจะอ่ายึดมั่นในใจของมันเด็ดเดี่ยวนะครับผมประมาณนั้นนะนี่ก็เป็นการพูดถึงหัวใจแข็งแกร่งนะครับผมอ่า แล้วก็คนที่เขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกเขาจะบอกว่าใจมากนะครับผมใจมาก ใจมากก็คือจิตใจแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผม อ่า เอามาฝากสามทินนะครับผมสามปลานะครับผมสำหรับผมนะที่ผมคิดว่า ใจมันมากอ่า ใจมากด้วยนะถ้าเราเลี้ยงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อะไร องค์ประกอบหลายอย่าง มันมาจากป่านี้อ่าใจมากแล้วก็จะบอกนะครับผมว่า ถิ่นไหนถิ่นอะไรประมาณนี้นะผมเอามาฝากสามถิ่นนะวันนี้นะ อ่าเป็นถิ่นที่ผมคิดว่าใจมันดีนะใจดีใจมากภาษาคนที่เขาเลี้ยงนกเขาจะ พูดกันประมาณนี้นะครับผมอ่า มันก็ใจมากทุกถิ่นนั่นแหละครับผม อ่าแต่ว่าอยู่ที่เราจะพบตัวเก่งในแต่ละถิ่นนั้นหรือไม่ นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมเอาอ่าใจมากสำหรับผมมานะ อ่าว่าผมคิดว่าถิ่นไหนอะไรบ้าง ก็ลองมาฟังกันดูนะครับผม มามาลองฟังดู มากันครับผมถิ่นที่หนึ่งนะผมยกให้ นกกรงหัวจุกที่มาจากสระแก้วนะครับผม อ่าเพราะว่า อ่าถิ่นนี้นะ มีเอกลักษณ์เรื่องใจนะครับผม คือใจจะต้องสู้ก่อนเลยนะถิ่นนี้นะครับผม แล้วก็เขาเล่นมายาวนานมากนะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วคือสระแก้วนี่คือ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผมอ่าเขาหากันให้ฟักเลยนะ คือหากันเยอะมาก เพราะว่า ไอตัวที่มันล่าเดิมพันในตัวที่มันล่ารางวัลนะนะที่เราไปยืนดูบ้างเราเห็นไกลๆบ้างได้ยินข่าวมาบ้างทุกๆทางนะ เขาบอกว่ามาจากสระแก้ว อ่าเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้นะเมื่อก่อนเราเลี้ยงแต่นกกรงหัวจุกเรายังไม่รู้เลยว่าถิ่นไหนอะไรอะไร อ่าถิ่นก็มารู้ตอนหลังนะครับผม อ่าแต่เขาบอกนะเขาบอกมาจากสระแก้วสระแก้ว ก็เลยขึ้นชื่อให้มาเป็นอ่า ในใจมากในวันนี้นะครับผมก็ได้มาทำคลิปนะ อ่าอันดับอันดับ อันดับแรกก็ไปแล้วนะครับผม อ่ายกตัวอย่างมาให้สามนะวันนี้อ่าแล้วก็ เขาบอกว่ายังไงอ่ะเขาบอกว่าปากไวนะครับผม ไอ คิว ฉลาดจับเพลงมาต่อกันได้ อย่างชาญฉลาดนะครับผม อ่าบางทีป่ามันไม่มีเพลงนี้แต่มันสามารถ เลียนเสียงของเพื่อนได้นะครับผม คือมันไม่ได้ยินเพลงเพลงของอ่าป่าอื่นป่าอื่นหลายๆป่าแล้วมันจับมาชนนะครับผมจับต้นชนปลายจับเพลงนู้นชนเพลงนี้จับเพลงนั้นชนเพลงนี้ อ่า เนื่องด้วยอ่า ใจมากของมันนี่แหละครับผม จึงทำให้มันอ่ากล้าลองกล้าเล่น ไอ คิว ดีลองดีนะครับผมและผมยกให้อยู่ในหนึ่งในสามของ นกใจมากวันนี้ก็คือถิ่นป่า สระแก้วนั่นเองนะครับผมเป็นถิ่นป่าที่ว่าใจมากอ่าอยู่หนึ่งในสามนะ แล้วก็มาต่อกันที่ อันดับสองนะ อ่าสำหรับนกใจมาก อ่าคือไออื่นไม่รู้เลยนะอย่างแรกคือต้องใจต้องมาก่อนใจก็คือหัวใจนะครับผมที่ไม่ถอด คือมันต้องสู้ก่อนก่อนที่จะลงเข้าใจไหมครับผม อ่าก่อนจะลงก่อนจะกล้าลิกก่อนอะไรคือมันต้องสู้มันจะต้องไม่นั่งหอยนั่งกลัวนะครับผมมาพบกันอันดับสองนะ สองนี่ก็เป็นของแพร่นั่นเองนะครับผม โอ้โหอันดับสองนี่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เอฟ ซี บอกกันมาเยอะเหลือเกินนะครับผมหัวใจมาเป็นอันดับเลขนะ อ่าก็คือป่าแพร่นั่นเองนะครับผม อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับผมแล้วก็บอกว่า อ่าเล่นนานด้วยนะอ่าใจมากทีนึงแล้วยังเล่นนานด้วยนะครับผมถ้าเจอตัวดีๆนี่คือไปไกลนะครับผม อ่านี่ก็อยู่ในตัวใจมากเหมือนกันนะครับผมอ่า ที่สำคัญมันใจมากมันดุด้วยนะครับผมมันดุ ขนาดเอามาเล็กๆไม่ลงนะครับผมมันยังมีนิสัยแบบติดดิกดิกดิก ไม่ทรงลิกหรอกครับผมทรงเหมือนกูมันดีใจอะไรแบบนั้นนะครับผม คือตาบะมันออกมานะครับผมจึงทำให้ผม ยกไปในอ่านกที่มีใจมากนะครับผม อ่าเราต้องหาตัวที่เจอให้ได้นะตัวที่ใช่ ก็คือ คู่บุญคู่บารมี ประมาณนั้นนะครับผมเราจะต้องมาจัดการก่อนนะ การเต่งจัดการอะไรให้ดีนะครับผมเพื่อฝึกให้เขากลับมาแข็งแรง นะครับผมอ่าก็ได้ยกไปให้อ่าอยู่หนึ่งในสามเหมือนกันนะ ก็คือถิ่นแพร่ ต่อมาอ่าถิ่นที่สาม อันดับ ที่ติดหนึ่งในสามด้วยนะ ก็บอกไปสองป่าแล้วนะครับผม ก็บอกไปแล้วนะมีแพร่มีสระแก้วแล้ว มีอีก หนึ่งป่านะครับผมที่ติดหนึ่งในสามเรื่อง ใจมาก อ่าเพื่อนๆลองคิดดูว่าอะไร อ่าไม่ต้องคิดแล้วเดี๋ยวผมมาบอกดีกว่านะครับผม ถิ่นต่อไปนะสำหรับผมที่ผมคิดว่า ใจมากเอามาฝากเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ฟังกันนะครับผม อันดับ ที่ติดหนึ่งในสามอีก ป่าหนึ่งนะผมก็ยกให้นกป่าถิ่นพนาของเชียงใหม่นั่นเองนะครับผม อ่าขึ้นชื่อเรื่องเรื่องใจมากนะครับผม อ่าเป็นนกปากไวนกอ่าเป็นเพลงป่าที่ร้องรัวมากนะครับผมรัวแล้วก็ ขึ้นชื่อเรื่องใจมากนะครับผมปากเบา ถ้าเจอตัวที่ดุดุตัวที่เก่งๆนะครับผมก็ จะทำให้เราเจอสามารถเจอนกคู่บุญคู่บารมีได้นะครับผม และสำหรับผมผมก็ยกไอ้สามป่านี้นะ อ่าก็คือ ลองไปหากันดูนะครับผม อ่ามี เอฟ ซี ช่องผมนะครับผมที่เขามีนกป่าพนาอยู่เยอะนะ อ่าแล้วพี่เขาก็ นิสัยดีด้วยนะครับผม อ่าก็ไปตามดูกันได้นะครับผมอ่าผมยกให้เป็นเรื่องใจมากอ่าร้องเร็วนะครับผม ไอ คิว ดีนะ อ่าพวกนี้จะ ไอ คิว ดี นะครับผมหาตัวที่ ยังไงอ่ะตัวที่เก่งๆให้เจอค้นหา ให้เจอแล้วเราก็จะได้สนุกไปกับมันนะครับผม เราอย่าไปบำรุงราวเยอะนะ เออราวเขาก็มีตังค์แล้วเราไม่ต้องไปบำรุงราวเยอะ บำรุงเยอะไปเดี๋ยว เราจะ ไม่สบายใจท้อซะก่อน <laughs> เลี้ยงแต่ที่บ้านก็ได้นะสนุกเลยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีข้อมูลอะไรจะมาทำคลิปให้ฟังแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ